ครับ มาเว้าเรื่องการขยายฐานล้อนะครับ ของรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นครับ รถไถมินิจิ๊บๆ ครับ นี่แหละครับ กว้างแคบ นี่ เฮาก็ถอดสลักตัวนี้แล้วก็เลื่อนเอาเลยครับ นี่ พินล็อกตัวนี้ครับ แล้วก็เลื่อนตามรูที่เฮาต้องการความกว้างนะครับ มีสองข้างครับ เลื่อนได้ต่อกันครับ ขยับออกสองข้างเท่ากันนะครับ นี่ ได้ตั้งแต่ เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งครับ ตัวนี้สิได้ตั้งแต่นี่ครับ ฮูเขามาสุดนี่ก็สิประมาณจัก 40 เซนละมั้งครับ เขามาสุดนี่ 40 เซน แต่ตัวนี้ผมเข้าร่องมันครับ อยู่ที่ 57 เซนครับ นี่ ระหว่างล้อนะครับ นี่เว้าสู่กันฟังครับ การขยายฐานล้อครับ ถอดสลักก็เลื่อนเลยครับ กว้างแคบได้ตามที่หน้างานนะครับผม รถ ครับ มาเว้าเรื่องการขยายฐานล้อนะครับ ของรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นครับ รถไถมินิจิ๊บๆ ครับ นี่แหละครับ กว้างแคบ นี่ เฮาก็ถอดสลักตัวนี้แล้วก็เลื่อนเอาเลยครับ นี่ พินล็อกตัวนี้ครับ แล้วก็เลื่อนตามรูที่เฮาต้องการความกว้างนะครับ มีสองข้างครับ เลื่อนได้ต่อกันครับ ขยับออกสองข้างเท่ากันนะครับ นี่ ได้ตั้งแต่ เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งครับ ตัวนี้สิได้ตั้งแต่นี่ครับ ฮูเขามาสุดนี่ก็สิประมาณจัก 40 เซนละมั้งครับ เขามาสุดนี่ 40 เซน แต่ตัวนี้ผมเข้าร่องมันครับ อยู่ที่ 57 เซนครับ นี่ ระหว่างล้อนะครับ นี่เว้าสู่กันฟังครับ การขยายฐานล้อครับ ถอดสลักก็เลื่อนเลยครับ กว้างแคบได้ตามที่หน้างานนะครับผม รถ